F-20 Tigershark เริ่มแรกใช้ชื่อ F-5G เป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาที่ออกแบบและสร้างโดยนอร์ทรอปการพัฒนาเริ่มขึ้นในปีพศ 2518 เพื่อพัฒนา F-5E Tiger 2 ให้ก้าวหน้าขึ้น ด้วยการเพิ่มเครื่องยนต์ใหม่ ที่ทรงพลังและอิเล็กทรอนิกส์อากาศ และเรดาร์รุ่นใหม่ สามารถเข้ายิงเป้าหมายที่เกินระยะมองเห็นได้ และมีรูปแบบโจมตีอากาศสู่พื้นที่ดีกว่า ด้วยความสามารถเหล่านี้ F-20 จึงกลายมาเป็นคู่แข่งของ F-16 Fighting Falcon แต่มีราคาถูกกว่า ทั้งในการซื้อและการใช้งาน การพัฒนาของ F-20 ส่วนใหญ่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ FX ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ซึ่งพยายามที่จะขายเครื่องบินขับไล่ที่ล้าสมัยของสหรัฐให้กับสัมพันธมิตรเพื่อจำกัดโอกาสที่เทคโนโลยีของสหรัฐจะตกไปอยู่ในมือของสหภาพโซเวียตถึงแม้ว่านอร์ทรอปหวังไว้สูงที่จะนำ F-20 เข้าทำตลาดแต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงนโยบายของโรนัลด์เรแกนทำให้ F-20 พ่ายแพ้ต่อ F-16 และไม่มี F-20 ลำใดถูกสั่งซื้อโดยต่างชาติ และในที่สุดโครงการก็ถูกละทิ้งในปีพศ 2529 หลังจากที่ต้นแบบ4ลำได้ถูกสร้างขึ้นมา2ลำ ได้ประสบอุบัติเหตุตกขณะทำการบินทดลอง และนักบินเสียชีวิต